รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการได้ปรับปรุงเนื้อหาให้มีระดับความเหมาะสมตามช่วงเวลาที่ดำเนินการออกอากาศแล้ว
ในค่ำคืนที่ความต้องการมันรุมเร้า นอนบนเตียงคนเดียวมันเหงาจนไม่ไหว ฉันจะเลิกคิดถึงเธอยังไง พยายามไม่ได้เลยสักที ความต้องการมันขาดเหตุผลจนมันแพ้ เรามันช่างอ่อนแอลงไปทุกที ทั้งรู้ดีมันผิดกติกา ยิ่งฝืนข่มใจไม่ให้เธอล้ำจะไม่มันยังยิ่งทำต้องตอบตัวเองสักที ว่าฉันควรหยุด หรือว่าจะเดินต่อไปหยุด ไม่รู้จะเอายังไง ใจมันสับสนให้ทนก็ไม่ไหวจะทำยังไงแบบนี้ หยุด รู้ว่าจะทำตามใจหยุด ไม่รู้จะทำไงดีห้ามใจเท่าไรไม่ฟังสักทีก็ใจมันไม่รักดีมันเอาแต่ใจ ทำตามใจหยุด ไม่รู้จะทำไงดีห้ามใจเท่าไรไม่ฟังสักทีก็ใจมันไม่รักดีมันเอาแต่ใจ
อย่าบอกว่าอยู่กับขวัญนะพี่พลอย
นี่ถามจริงๆเหอะแกสองคนมีเรื่องอะไรกันอ่ะทำไมแกเลี่ยงพี่บุตรตลอดเลยวะ
พี่พลอยอย่าเพิ่งถามขวัญตอนนี้เลยขวัญขอเหอะขวัญมีเรื่องให้เครียดพอแล้วขวัญไม่อยากคิดเรื่องอื่นอีกอะพี่นะ
เอาไว้พร้อมเมื่อไหร่ก็เล่าให้ฟังแล้วกันพี่เห็นแบบนี้พี่ไม่สบายใจเลยอ่ะ
ค่ะ
ดีๆนะไปก่อนนะ
เจอกันค่ะ
เฮ้ย ลืมแยกของให้ยายขวัญนี่
ขวัญ ขวัญฟังพี่อธิบายก่อนไม่ได้เหรอขวัญ ขวัญ ขวัญ
ไม่ต้องมายุ่งกับขวัญ
ต้องทำกับพี่ถึงขนาดนี้เลยเหรอแกเกลียดพี่มากเลยเหรอ
ขวัญไม่ได้เกลียดแต่ว่าขวัญผิดหวัง
พี่รู้ว่าแกผิดหวัง พี่เองก็เสียใจเหมือนกันน่ะ แต่แกจะให้อภัยพี่ไม่ได้เหรอ
คนที่ทำความผิดคนที่นอกใจเนี่ยมาพูดว่าขอโทษมาพูดว่าเสียใจแล้วคิดว่าจะจบเหรอพี่บุตร มันง่ายไปปะ พี่พลอย
มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะพี่บุตร
พี่พลอยจะไปถามทำไม คนที่ทำความผิดเนี่ยก็มีเหตุผลแก้ตัวทั้งนั้นแหละ
ใช่ พวกแกไม่ต้องมาฟังพี่ พี่มันเลว พี่มันนอกใจสามี พี่ก็ควรจะต้องได้รับในสิ่งที่พี่ทำอ่ะ พวกแกไม่ต้องมาสนใจเลยนะว่าพี่จะจัดการยังไงอ่ะ เอาเลย สมน้ำหน้าพี่เลยสมน้ำหน้าพี่เลย
ไม่มีใครสมน้ำหน้าไม่มีใครซ้ำเติมพี่ทั้งนั้นแหละ พี่ทำตัวพี่เองพี่ก็รับกรรมไป คนที่เห็นความสุขของตัวเองมากกว่าครอบครัวนะเขาเรียกว่าคนเห็นแก่ตัว
พี่เห็นแก่ตัวเหรอ ตลอดระยะเวลา10 ปีที่ผ่านมานะ เขาไม่เคยให้ความสำคัญกับพี่ เขาเห็นแค่พี่เดินวนไปวนมาอยู่ในบ้านอะ เขารู้แค่ว่าถึงเวลากินก็จะมีอาหารมาวาง พอจะต้องทำงานก็จะมีชุดใหม่มาแขวนรอ รองเท้าคู่เก่าเหรอ พรุ่งนี้มันก็มีคู่ใหม่มาวางไง ความรู้สึกของพี่อะนะ พี่เหมือนไม่ใช่เมีย พี่เหมือนเป็นแค่หัวหน้าคนรับใช้อะ จากที่พี่ทำอาหารไม่เป็น ตอนนี้พี่ไปเรียนมาจนทำอาหารได้ครบทุกชาติแล้วอะ แต่เขาเคยไหม เคยมาชมไหมว่ามันอร่อยอะ ไม่เคยเลย ไม่เคยอะ เขารู้แต่ว่าพี่ทำหน้าที่ของพี่อะ แต่เขารู้ไหม ว่าเมีย อย่างพี่ก็ต้องการกำลังใจเหมือนกันอะ ไม่ต้องมาเทิดทูนพี่ก็ได้อะ แค่เห็นพี่บ้างก็พออะ
ขวัญไม่รู้เลยว่าพี่บุตรต้องทนอะไรมากขนาดเนี้ย ขวัญขอโทษนะพี่บุตร ขวัญขอโทษนะพี่บุตร
พี่บุตร พลอยเข้าใจพี่นะ แต่ทำแบบนี้มันก็ไม่แฟร์กับพี่อาทิตย์นะพี่ ที่พี่อาทิตย์เขาเอาแต่ทำงานอะ เพราะเขาอยากจะให้เมียกับลูกเขาสบาย ไม่ใช่เพราะว่าเขาไปมีคนอื่น
พี่รู้ว่าพี่รู้ ถ้าพี่ย้อนเวลากลับไปได้นะ พี่จะไม่ทำเรื่องแบบนั้นอีกเลย พี่จะไม่ทำจริงๆอะ
แต่มันก็ยังไม่สายไปนะพี่บุตร คนเรามันทำผิดพลาดกันได้อะ แต่ยังไงมันก็ยังมีทางแก้ไขนะพี่
ใช่พี่บุตร ตอนนี้พี่ยังไม่ได้เสียครอบครัวไป ขอนะพี่ไปเลิกกับเขาเถอะนะ เห็นแก่ครอบครัวแล้วก็ลูกของพี่
ขอบใจมากนะขวัญ ขอบใจที่ฟังพี่ ขอบใจ ขอบใจ
ครับคุณอาทิตย์
ผมจะเข้าไปฟิตเนสเย็นนี้นะวิทย์ประมาณ6 โมงคุณว่างไหม
ว่างครับ วันหลังคุณอาทิตย์ไม่ต้องโทรมาก็ได้นะครับ ไลน์ทิ้งไว้ก็พอครับ
ไม่เป็นไร โทรนี่แหละแน่นอนดี ผมกลัวจะพลาดไปแล้วไม่เจอนะ
ครับ งั้นเย็นนี้เจอกันครับ
คุณเป็นยังไงบ้าง ฮัลโหลปุณ คุณเคนโทรซ้อนมา ฉันไม่กล้ารับสายเขา ฉันควรทำยังไงดีเนี่ย ฉันอยากจะกลับไปเข้มแข็งเหมือนเมื่อก่อนนะ แต่ว่าตอนนี้ฉัน ไม่รู้ว่าฉันต้องใช้ชีวิตยังไงแล้วอะปุณ
ผมเองคุณนิชา
คุณเคน ขอโทษค่ะ ฉันนึกว่าฉันคุยกับเพื่อนอยู่ นี่ สายสลับมาได้ยังไงคะเนี่ย แค่นี้ก่อนนะคะ
อย่าเพิ่งครับคุณนิชาอย่าเพิ่งวาง ผมรู้ครับว่าคุณไม่สบายใจ และทุกอย่างมันก็เป็นเพราะผม ถ้าเกิดมีอะไรที่ผมพอจะช่วยคุณได้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณอย่าโทษตัวเองเลยนะคะ คุณน่ะทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว คุณต้องเลือกครอบครัวของคุณ ไม่ต้องห่วงนะคะ ต่อจากนี้ฉันสัญญาว่า ฉันจะไม่ทำอะไรให้คุณยุ่งยากอีก แค่นี้นะคะ
คุณนิชา คุณนิชา
ฮัลโหลปุณ ของที่ฉันให้ช่วยหาให้เนี่ยเร่งหน่อยนะ ต้องใช้คืนนี้
โอ้เจ๊นี่เมลอนจะได้เล่นละครแล้วคะ ว่าแต่เมลอนก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่า จะมีคิวว่างหรือเปล่านะคะ
นั่นนี่สิคะคุณพี่แดดช่วงเนี้ยคิวน้องยุ่งยุ่งอะค่ะแล้วน้องรับบทเป็นอะไรคะเนี่ย
เพื่อนนางเอกค่ะ คู่สอง มีพระเอกเป็นของตัวเองด้วยนะคะ ตอนนี้น้องเมลอนกำลังมีกระแส ถ้ามีผลงานผ่านตาคนดูบ้างเนี่ย จะยิ่งเป็นผลดีกับตัวน้องนะคะ
ก็สนใจอยู่หรอกนะคะแต่ว่า คือพูดตรงๆนะคะถ้าจะต้องให้เคลียร์คิวอีเวนต์น่ะเพื่อมารับบทเพื่อนนางเอกเกรงว่ามันจะไม่คุ้มนะคะ งั้นเอาอย่างนี้ไหม เรามาทำสัญญากัน3 ปีเพื่อเป็นการรับประกันว่าพี่แดดเนี่ยจะมีงานให้น้องเมลอนทำต่อไปตลอดถ้าเกิดพี่แดดตกลงนะคะปรามี่จะโทรเคลียร์คิวให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ตกลงค่ะ เซ็นสัญญากันไปเลย3 ปี
3 ปีค่ะพี่แดด
3 ปีแล้วก็ทำงานด้วยกันเนาะ
พี่แดดคะ
อะไร
พี่แดดคะพอดีว่ามีคลิปด่วนมาให้ดูอะค่ะ
ไม่ดูไปเตรียมเอกสารมาก่อนไปเร็วไป
ดูก่อนดีกว่านะคะ
หยุด รู้ว่าจะเดินต่อไปหยุด